猴哥，猴哥，你真了不得，五行大山压不住你，蹦出个孙行者。猴哥，猴哥，你真太难得，紧箍咒再念没改变老孙的本色。拔一根毫毛，吹出猴王歌，眨一眨眼皮，能把鬼识破。翻个跟头108000里，抖一抖威风，山崩地裂。哪里有难都想你，哪里有险都有歌，身经百战大头阵，惩恶扬善心如佛。你的美名万人传，你的故事千家说，金箍噜棒啊永闪烁，扫尽天下浊。
ไซอิ๋วตอนปราบมังกร
เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ ฆ่าเลย
จำเริญจำเริญ หยุด
อืม เฮ้ย เฮ้ยฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หงอคง ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
<laughs> อาจารย์ศิษย์ถูกภูเขาทับมาตั้ง500 ปีออกมาแล้วก็ยังเดินไม่เป็นแต่ต้องยืดเส้นยืดสายก่อนน่ะ
หงอคงจะต้องเหยียบพื้นทีละก้าวตั้งใจฝึกดีๆล่ะรู้ไหม
ครับอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์พวกเราหยุดพักที่นี่สักครู่เถอะ
ก็ดี
อืม อาจารย์ ศิษย์เตรียมของปูพื้นแล้วไปพักผ่อนเถอะ เพียง อ๋อ
อามิตาพุทธ
อาจารย์ท่านพักผ่อนสักครู่นะ ศิษย์จะไปหาน้ำเดี๋ยว
อย่าเล่นจนเพลินล่ะ
อืม <laughs> อาจารย์ศิษย์ไปแล้ว
รีบไปรีบมานะ
เฮ้ย
พักพวกมีเหยื่อมาแล้ว ไหน
อืม
หลวงจีน
อย่าขัดขืนนะ
จ่ายข้า
จ่ายมาเลยเร็วๆจ่ายมา
นี่พี่ทุกท่านพวกท่านจะทำอะไร
ใครกันเนี่ยบังอาจมาขวางทางเนี่ย
อาจารย์
หงอคง
เป็นพวกโจรกระจอก
เฮ้ยดูถูกพวกเรา
มีอะไรก็ว่ามา
ไม่ต้องพูดมากทิ้งเงินกับม้าไว้ที่นี่เร็ว
<laughs> ถ้าไม่ยอมมีอะไรไหม
ๆเงินเจ้าสองคนจะได้ตายที่นี่นะ
เอาเลย
อาจารย์ท่านพักผ่อนก่อนเสียไปเล่นกับพวกเขา
พวกเราลุย
ลุยดิ
เฮ้ยเอาเลยเอาไปไหนละอุ้ย
โอ้
ถ้าพวกเจ้าเอาชนะข้าได้ข้าของต่างๆข้ายกให้หมด
เขาหนีไปแล้วตามไป
ไปดิไปตามไปเลย
มา
เฮ้ย
เยี่ยมเลย1-6สนุกจริงๆอ่ะ
ไม่สนอ่ะยังจะปากแข็งอีกคอยดูนะข้าจะสั่งสอนให้
เข้ามาเลย
ข้าจะพาเจ้าให้เหมือนพาแตงโมเลยคอยดู
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ไม่ต้องหรอกพี่เดี๋ยวข้าจัดการเองเรื่องเล็กๆเลยนะโอ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้ยข้ามาแล้วนี่เขาให้
เฮ้ย
ไม่เข้าเลย
นี่เด็กบ้า
หักหมดเลย
นี่ไงทีเดียว
นี่นะ
เอ้ยข้าเป็นคนใจร้อนมีใครจะลองดีกับข้าอีกไหม
บ้าดิหัวแข็ง
หัวแข็งชะมัดเลย
เหนื่อยแล้วตอนนี้ตาข้าบ้างแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ารอเลยจัดการเลย
ระวัง
โอ้ยโอ้ย
นี่ดึงเลยดึงเลย
ลุมดิลุมลุม
นี่เนี่ยมาสิอุ้ยมีดบาดเลยเป็นไง
เฮ้ย
เจ้าข้าพี่ใหญ่ของเรา
งอเอาเหรอ
เจ้าข้าพี่
มาสิเข้ามาเลย
ได้พี่ข้ามาเลยมาสิ
มาเลยมาเลยมา
สู้เขาสิพี่ใหญ่สู้เขา
มานี่
สู้ได้สู้ไปแล้ว
นี่ข้างซ้ายโอ้เอาใหม่นะพี่ชายเอาอีกทีนี่
เป็นหุ่นเชิดให้
นี่พวกเจ้ายังไม่ไปอีกเหรอ
เฮ้ยเด็กบ้านี่น่าจะมาสู้กับข้าสิฮะลงมาดินี่จะไป
อะไรเล่า
จะมาอยู่บนคอ
ข้าอยู่นี่
จะไปไหนอย่าหนีสิ
อย่าเลย ข้าอยู่นี่ข้าอยู่นี่
เฮ้ยเอาไว้ไม่ได้แบบนี้เอาไว้ไม่ได้
มา อย่าเลย
ต้องโดน
เจ้าช่วยฝังศพพี่น้องเจ้าดีกว่าเอาไปทำปุ๋ยก็ได้นะ
หน่อยปุ๋ยเหรอปุ๋ยเหรอ
นี่
เพื่อออก
ฮะ หงอคงนี่ หงอคง พวกเขาเป็นยังไงบ้างแล้ว
เอ๊ะอาจารย์
โอ้โห จะเป็นคนฆ่าพวกเขาใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เฮ้ย
แต่พวกเขาเป็นโจรนะอาจารย์พวกเราไปเถอะ
อาจารย์เป็นบรรพชิต พวกเขาจะปล้นอะไร
ก็จะปล้นม้ากับสัมภาระนะสิ
บรรพชิตมีจิตเมตตาเจ้าฆ่าคนอย่างอำมหิตไปอัญเชิญพระคัมภีร์ได้ยังไงเจ้าน่าจะเกลี้ยกล่อมพวกเขาถึงจะถูก
เฮ้ย ก็พวกเขารนหาที่เองนี่
เจ้ายังจะปากแข็งอีก
เรื่องแค่นี้ก็โมโหไปได้เอาใจยากจริงๆเลยนะอาจารย์
ชีวิตคนนะหงอคง ข้าไม่มีสิทธิ์หัวดื้ออย่างเจ้าเจ้าไปเถอะ
หาอาจารย์ไล่ศิษย์เหรอเอ๊ะนี่อาจารย์ ผู้เสียอาจารย์
เจ้า ไปเถอะ
อาจารย์งั้นศิษย์ไปนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยศิษย์ลาละ
ดัดนิสัยยาก ข้าไม่น่าใจร้อนเลย ท่านยาย
คนที่จากไปเป็นใครเก่งกล้าจริงๆนะ
เป็นศิษย์ของอาตมาจะช่วยคุ้มครองอาตมาแต่เขาฆ่าคนง่ายๆแค่ดุเขานิดหน่อยเขาก็โกรธแล้วจากไป
เด็กๆใจร้อนแบบนี้แหละเขาจะกลับมาแน่ๆ
คงไม่กลับมาแล้วล่ะ
โอ้จริงสิข้ามีหมวกใบหนึ่งขอมาจากศาลเจ้าน่ะเก็บไว้ให้เขาใส่เธอนะ
ขอบคุณท่านยายศิษย์ข้าคนนี้ย้อนกลับมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เขากลับมาแน่เขาเป็นคนทรงคุณธรรม
ผม เจ้าแม่กวนอิมนี่
ถังซัมจั๋ง งอคงเดิมทีเป็นลิงศิลา ไม่เพียงมีพลังสุริยันจันทรา ยังสามารถเหินฟ้าดำดินได้ เจ้าไปอัญเชิญพระคัมภีร์เที่ยวนี้ขาดเขาไม่ได้ ข้าจึงได้มอบมาลาทองกับคาถาใบหนึ่งให้ สองสิ่งนี้ช่วยเจ้าควบคุมเขาได้
อืม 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 ฮะนี่ เฮ้ยนี่ไปไหน เฮ้ยนี่
ใครหยุดนะ น้อยบังอาจล้อเล่นกับข้าแล้วเจ้าหมึก
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอ๋อไต้อ่อง
อืม <laughs> อ๋องมังกร
ข้ากำลังจะลงโทษเจ้าหมึกตัวนี้
เขาถูกข้าไล่จึงหนีมาทางนี้ปลดไว้ชีวิตเขาเถอะอ๋องมังกร เฮ้อ
ก็ได้ตอนนี้ท่านช่วยคุ้มครองพระถังซัมจั๋งไม่ใช่เหรอมาต้องให้ได้ยังไงกัน
อย่าให้พูดเลยอาจารย์ข้าน่ะเอาใจยากเหลือเกินแค่ข้าฆ่าผู้โจร500ก็โมโหจนตัวสั่นแถมขับไล่ข้าด้วยข้าทนเขาไม่ได้จริงๆกลับไปเป็นผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าที่หัวกัวซันดีกว่า
ไต้อ๋องเอ้ยท่านทำแบบนี้ไม่ถูกนะอาจารย์แค่ต่อว่านิดหน่อยก็ช่างเขาเถอะเขาว่าท่านรีบย้อนกลับไปจะดีกว่า
ไม่มีทางเขาเป็นคนไล่ข้าเอง
เมื่ออาจารย์ท่านไปถึงถ้ำเหยี่ยวแล้ว บางทีอาจจะเจอมังกรขาวหลานจอมซนของข้าก็ได้เขาจะต้องเดือดร้อนแน่นอน
เฮ้ งอ งอ อาจารย์จะมีอันตรายเหรอ
ใช่แล้วรีบกลับไปซะเถอะนะ รีบไป
ได้กลับไป เฮ้ย ฮะ
ข้าไม่ไปส่งนะ
ลาก่อนข้าไปแล้ว
หุบเขาที่นี่ลึกเหลือเกิน ผ่านไปได้ยังไงนะเนี่ย ถ้าศิษย์ข้าอยู่คงไม่มีปัญหา
อาจารย์ทำไมไม่รอศิษย์ล่ะเดินทางคนเดียวทำไมอ่ะ
หงอคง
อาจารย์ศิษย์ขอโทษนะอาจารย์ไปหยุดพักตรงนี้ก่อน เฮ้ยอาจารย์ศิษย์เพิ่งจากไปเพิ่มห่อผ้าอีกห่อได้ยังไงหรือว่าเอามาจากพวกกลุ่มโจรใช่ไหม
เหลวไหลนะมีสีกาท่านหนึ่งมอบให้เจ้าต่างหาก
ให้ศิษย์เหรออุ้ยเป็นไรเนี่ย
แกะออกมาดูสิ
โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ <laughs> เป็นยังไง ฮึบ ยอดเลยยอดอ๋อ โอ้ยข้าปวดหัวเหลือเกินอ่ะ อาจารย์ท่านท่องคาถาเหรอฮะไม่ปวดแล้วอาจารย์ท่องคาถาจริงๆด้วยอ๋อ อย่าท่องนะอาจารย์ อย่านะอาจารย์ อาจารย์อยู่ดีๆก็หลอกให้ศิษย์ใส่หมวกทำไมเนี่ยพอท่องคาถาศิษย์ก็ปวดหัว
เพียงแต่เจ้าไม่ดื้อเชื่อฟังอาจารย์แต่โดยดีอาจารย์ก็จะไม่ท่องคาถา
ได้ช่วยถอดมาลาทองทีสิอาจารย์
อาจารย์ถอนไม่ออกหรอก
อาจารย์ใครมอบมาลาทองให้ท่านน่ะ
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมเหรอทำไมท่านทำแบบนี้กับศิษย์ล่ะ
เจ้าแม่หวังดีต่อเจ้านะ
ฮะ อาจารย์ ฮะ เจ้ามังกรชั่ว
ม้าขาวถูกกินไปแล้วพวกเราเดินทางต่อไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
อี มังกรชั่วเอาม้าขาวข้าคืนมา เอาม้าขาวคืนมา
ข้ากินไปแล้วคืนเจ้าได้ยังไง
ทำไมคืนให้เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต อ๋อ นี่นะ นี่ อย่า ฮ่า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  ฮึบ นี่ เจ้าที่
มีอะไรเหรอไต้อ๋อง
มังกรชั่วกินม้าขาวของข้าตอนนี้มันอยู่ไหน
ที่หุบเขาเหี่ยวนี่มีถ้ำศิลาอยู่ใต้หุบเขาถ้ำหนึ่งมังกรขาวอยู่ในนั้นเอง
มังกรชั่วนี่มาจากไหนอะ
เขาเป็นโอรสอ๋องมังกรสีไห่เพราะผิดกฎสวรรค์เจ้าแม่กวนอิมช่วยชีวิตไว้ถ้าไต้อ๋องเชิญเจ้าแม่กวนอิมมารับรองปราบเขาได้แน่ๆ
เป็นเจ้าแม่กวนอิมอีกแล้วเหรอข้าจะไปคิดบัญชี ตาเจ้าที่ช่วยคุ้มครองอาจารย์ข้าทีเดี๋ยวข้ามา
ไม่มีปัญหา
งอคง มาถึงแล้วทำไมต้องทำลับๆล่อๆด้วยล่ะ
เจ้าแม่เจ้าแม่มีจิตเมตตาเมื่อปล่อยข้ามาแล้วทำไมยังหลอกข้าใส่มาลาทองนี้ด้วย
แล้วไม่ดีตรงไหน
ดีเหรอพออาจารย์โทษคาถาข้าก็ปวดหัวแล้ว
พ่อแม่ตีลูกเพื่อจะอบรมสั่งสอนลูกให้ดีอาจารย์สอนเจ้า
ยังจะพูดอีก เฮ้ย เจ้าแม่ใจข้าคุ้มครองอาจารย์แต่ก็ปล่อยลูกของอ๋องมังกรซีไห่ไว้ในหุบเขาเหี่ยวเขากินม้าของอาจารย์แล้วไม่มีม้าแบบนี้ท่านจะเดินทางยังไง
เจ้าไม่เอาถ่านเองรักษาม้าไว้ไม่ได้ยังจะมาก่อกวนที่นี่อีก
ข้าจะไปป่ามังกรขาวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาคุย
กลับมา
เฮ้ยทำไมเหรอ
ใจร้อนเหลือเกินข้ายังพูดไม่จบนะ
ข้าจะรีบไปคุ้มครองอาจารย์
เจ้าไปก่อนเถอะเดี๋ยวข้าตามไป
ครับ
ข้าจะคืนม้าวิเศษให้อาจารย์เจ้าตัวหนึ่ง
มังกรขาว เจ้าแม่กวนอิมมาแล้วออกมาเร็วๆได้ยินหรือเปล่ามังกรขาว เจ้าแม่กวนอิมมาแล้ว ออกมาเร็วๆสิ
เฮ้ย เจ้าแม่กวนอิมอยู่ไหนเจ้าหลอกข้า
รู้ดีรู้ชั่วดูดีๆสิ นี่ เฮ้ย นี่ อืม เฮ้ยเฮ้ย นี่ อืม ฮู้
โอ๊ย
อืม นี่แน่
หงอคงมังกรน้อยหยุดเดี๋ยวนี้
เจ้าแม่ท่านสั่งให้ข้ารออาจารย์ที่นี่แต่ยังไม่เห็นมา
เขานี่แหละศิษย์เอกถังซัมจั๋งซุนหงอคง
ฮะเขาน่ะเหรอเป็นผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าน่ะ
เจ้ากลายเป็นม้าขาวแล้วไปส่งอาจารย์เถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มาเฮ้ย
หยุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม เยี่ยมเลย
มังกรน้อยเจ้าส่งถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระคัมภีร์สำเร็จแล้วเจ้าก็จะสำเร็จมรรคผลด้วย
เจ้าแม่วิธีของเจ้าแม่รอบคอบจริงๆเลย
หากไม่มีม้ามังกรอาจารย์เจ้าก็ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ข้ามอบสิ่งวิเศษให้อีกอย่างนะ
ฮะ เจ้าแม่มันคืออะไรอ่ะ
ขนช่วยชีวิตสามเส้นนี้เมื่อเจ้าเผชิญเคราะห์กรรมมันจะช่วยเจ้าได้
ขอบคุณเจ้าแม่ เฮ้ย เฮ้ยจ้า เจ้าเฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ย มังกรขาวถ้าหากเจ้าดื้อรั้นไปอัญเชิญพระคัมภีร์ไม่ได้เจ้าก็สำเร็จมรรคผลไม่ได้ เหรอ เฮ้ย ข้ากลับมาแล้วอาจารย์อาจารย์ อาจารย์
โอ้ไต้ซือดูสิเป็นม้าวิเศษจริงๆนะ
อาจารย์เชิญขึ้นมานี่เป็นมังกรขาวแปลงกายเจ้าแม่กวนอิมเสกให้
ขอบคุณเจ้าแม่
แล้วพบกันใหม่
ลาก่อน
ขอให้เดินทางปลอดภัย
白龙马，蹄儿朝西，驮着唐三藏，跟着仨徒弟，西天取经上大路，一走就是几万里。什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么仙境诡计，什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么仙境诡计，都挡不住火眼金睛的永不一放，护送师徒唱西去。白龙马，脖儿铃儿急，颠簸唐玄奘，小跑仨兄弟，西天取经不容易，容易干不成大业绩。什么魔法狠毒自有招数神奇，81难拦路72变之地。什么魔法狠毒自有招数神奇，81难拦路72变之地。师徒四个战斗够我同心合力，邪恶打不过正义。